สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินเดือนในช่อง YouTube Ridebuster นั่นเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดือนจะมานำเสนอช่วงใหม่นะคะ นั่นก็คือเป็นช่วงของ Girl Gone Drive นั่นเองค่ะ ที่จะเป็นการนำเสนอรถในรูปแบบของผู้หญิงนั่นเองนะคะ ให้เข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันไปด้วยนะคะ Mercedes-Benz A200 คันนี้นะคะ ความพิเศษของมันเลยก็คือมันเป็น Mercedes-Benz ที่ประกอบในประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะคะ ถ้าเป็น a สองร้อย รุ่น Progressive เนี่ยราคาจะอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น แต่วันนี้นะคะรถที่อยู่กับเดือนเนี่ยจะเป็นในรุ่นของเพิ่มชุดแต่งเข้ามาให้มันสวยงามมากขึ้นนะคะ ก็คือเป็นรุ่น AMG ราคาก็ไม่ได้แพงเช่นเดียวกันค่ะ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ มาด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของ Mercedes-Benz A สองร้อย นะคะ ตัว AMG เนี่ยตัวกระจังหน้าเนี่ยนะคะ มันทำให้รถแบบดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ดูสวยงามอ่ะ มาพร้อมกับโลโก้เบนซ์โลโก้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ขับมาเนี่ยแบบเห็นชัดแน่นอน อีกอย่างหนึ่งนะที่เดือนชอบมากๆเลยก็คือไฟนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนกลางคืนเนี่ย อันนี้นะคะเขาเรียกเป็นไฟหน้าแบบเป็นโปรเจคเตอร์นั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีขีดขีด แอล อี ดี แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าคันนี้เนี่ยมันคือ AMG นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มชุดแต่งด้านล่างแบบนี้มาด้วย มันยิ่งทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตปราดเปรียวมากยิ่งขึ้น ล้อแม็กของรถคันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปค่ะว่าเป็นรุ่น AMG นะคะ ดังนั้นเนี่ยล้อแม็กเนี่ยมันก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ เป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว แล้วลายล้อเดือนว่าเออมันสวยมากเลยนะ มันเป็นลายแบบ เหมือนแบบเป็นรูปดาวอ่ะ แล้วก็เป็นสีแบบเทากันอ่ะ สีเทาเข้มๆนิดนึงนะคะ ยางรถคันนี้เนี่ยให้ยางขนาดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นยางไซส์ขนาด สองสองห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ เป็นยางแก้มเตี้ยนั่นเองนะคะ ยิ่งทำให้รถเนี่ยดูปราดเปรียวแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านข้างนะคะก็อย่างที่เห็นนะคะว่าก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตล่างมาให้ด้วยนะคะ แต่อีกจุดสังเกตหนึ่งนะที่เดือนเห็นเลยอ่ะ ฝาถังน้ำมันมันอยู่ด้านซ้ายมือ เออ แปลกเนาะ ปกติ Mercedes-Benz เนี่ยเดือนจะเห็นว่าฝาถังมันจะอยู่ด้านขวานะคะ แล้วก็มาดูด้านท้ายรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ ท้ายรถเนี่ยในส่วนของตัวโลโก้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวานะคะ ก็จะมีเขียนแค่ A สองร้อย เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ดาวสามแฉกนะคะ ไฟท้ายของรถคันนี้มันเป็นไฟท้าย แอล อี ดี รูปแบบใหม่นะ คือจริงๆอ่ะไฟท้ายของ Mercedes-Benz ที่เดือนชอบมากๆเนี่ยคือจะเป็นในตระกูล ซี แอล เอ นะคะ แต่ว่าพอมาเห็น a สองร้อย คันนี้แล้วแบบเฮ้ยแบบ ยิ่งตอนกลางคืนอ่ะไฟท้ายมันสวยมากๆเลยนะคะ มันเป็น แอล อี ดี รูปแบบใหม่นั่นเองนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะคะ เซ็นเซอร์เนี่ยรอบคันทีเดียวนะคะ ข้างหลังเนี่ยมีมาให้ถึง หก จุดกันเลยนะคะ ด้านล่างลงมาอีกก็จะเป็นท่อไอเสียแบบคู่นะคะ แล้วก็นี่จะมีโครเมียมแล้วก็จะมาพร้อมกับ diffuser ด้วยค่ะ คือโดยรวมๆแล้วอ่ะเดือนรู้สึกว่ามันน่าจะโดนใจวัยรุ่นน่ะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ เพราะว่ารถมันเล็กมันดูคล่องตัวแล้วมันก็ยิ่งดูสปอร์ตปราดเปรียวด้วยค่ะ เพิ่งเห็นอีกอันนึงนะคะ ที่แบบเอ้ยประหลาดใจมากคือไฟเบรกไฟเบรกมันอยู่ตรงนี้อยู่ข้างบนนะคะ ปกติเราจะเห็นแต่ไฟเบรกอยู่ข้างล่างเออแต่พอมันขึ้นไปอยู่ข้างบนก็เห็นชัดดีนะอ่ะมาดูด้านหลังกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเดือนก็ขอพาไปดูห้องสัมภาระท้ายรถเลยแล้วกันนะคะ จริงๆอ่ะคลิปก่อนนะเห็นแล้วใช่ไหมว่าเดือนเนี่ยสามารถลงไปนอนได้นะคะ วันนี้ เอเดือนก็เลยเอาของมาเต็ม steam เลยนะคะ มันก็จะมีทั้งกระเป๋า ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ กระเป๋า ยี่สิบ นิ้ว แล้วก็อุปกรณ์สัมภาระต่างๆของเดือนเนี่ย เป็นไง ห้องเก็บของสัมภาระท้ายรถคันนี้มันกว้างมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ที่เดือนเปิดมา เห็นอะไรปะ คือมันไม่มีท้ายไฟฟ้านะคะ ถึงมันไม่มีท้ายไฟฟ้า แต่ว่าพอเปิดมา เอ้ย มันเบานะ เห็นไหม เบามากเลยแหละ เดี๋ยวมาดูภายในห้องโดยสารกันก่อนนะคะ แต่ว่าอย่างแรกเลยที่อยากให้เห็นนะคะก็คือนี่คือแบบสังเกตจากพื้นถึงตัวรถเนี่ยมันค่อนข้างเตี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยผู้หญิงที่ใส่กระโปรงไม่ว่าจะเป็นชุดราตรียาวเป็นเดรสสั้นหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นไง เห็นปะ เฮ้ยมันแบบมันขึ้นลงรถง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครกลัวว่าเอ้ยส้นสูงหรือรองเท้าเรามันจะไปอะไรหรือเปล่านี่เขาก็มี scuff plate กันรอยมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขึ้นมาเรารู้สึกว่าเอ้ยประทับใจสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็คือหน้าจอตรงกลางนี้ค่ะ คือหน้าจอเนี่ยเขาจะเป็นแผงเดียวกันมาเลยแบบนี้นะคะแล้วก็แบ่งเป็นสองหน้าจอก็คือของคนขับอ่าแล้วก็เป็นหน้าจอของตรงกลางอันนี้นะคะ ขนาดของหน้าจอเนี่ยก็อยู่ที่ สิบจุดสองห้า นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยมันก็สามารถดูอะไรได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะ ในการเลือกดูเนี่ยเราก็ เลือกจากตรงนี้ได้เลยอ่าการใช้งานสะดวกสบายมากๆค่ะ แค่กดปุ่มบนพวงมาลัย แล้วคุณก็ตั้งค่าได้เลยนะคะ จากหน้าจออันนี้นะว่าเออคุณจะตั้งเป็นโทรศัพท์ก็ได้ ตั้งเป็นแผนที่ก็ได้นะคะ ตั้งเป็นข้อมูลการเดินทาง เป็นวิทยุ เป็นแบบโอ้โหเยอะแยะ เยอะจริงๆนะคะ ถ้าให้พูดทั้งหมดเนี่ยก็คงไม่ไหว ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ในส่วนของการควบคุมตรงนี้เนาะ หน้าจอฝั่งนี้ หน้าจอฝั่งนี้เนี่ยมันจะสามารถควบคุมได้สองแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยก็คือเราควบคุมผ่านทาง trackpad อันนี้ นะคะ อันนี้เป็นเป็น trackpad นะแบบการใช้งานก็ง่ายเหมือนกันคือเนี่ยคุณสไลด์สไลด์ไปมาได้เลยอะแบบปกติอะคือเราต้องกดบนหน้าจออะแต่อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยสไลด์เลือกได้เลยนะคะ มีให้ดูเยอะเหมือนกัน หรือถ้าเราขับรถอยู่แล้วแบบเอ้ยเราไม่อยากละสายตาออกจากจากข้างหน้าเนี่ยคุณก็แบบเนี่ยมาตั้งค่าตรงเนี้ยได้เหมือนกัน โอ้โห คือแบบการใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ทั้งหน้าจอทั้งสองอันนะคะ และอีกอย่างนะที่เดือนรู้สึกว่ามันแบบโอเคมากๆสำหรับคนที่อ่อนภาษาอังกฤษแบบเดือนนะคะ คือทุกอย่างอ่ะมันเป็นภาษาไทยด้วยแหละ เป็นทุกคำสั่งเลยนะคะ มันทำให้แบบเราใช้งานง่ายมากๆนะคะ ซึ่งระบบทุกอย่างนะคะที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยของ Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะเรียกว่า เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ แต่ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เนี่ยมันก็จะไปเชื่อมต่อกับอีกระบบหนึ่งนั่นก็คือ Mercedes Me นั่นเองค่ะ Mercedes Me เนี่ยนะคะจะเป็นในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะคะที่เชื่อมต่อระหว่างรถกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเตือนการเช็คระยะหรือว่าเอ้ยรถคันนี้ขับได้อีกกี่กิโล ตอนนี้รถเราไปจอดอยู่ที่ไหนระบบต่างๆ พวกนี้ค่ะ เราสามารถดูได้ในแอปพลิเคชันของ Mercedes Me ได้เลยค่ะ แต่ในส่วนระบบของ Mercedes Me นะคะ จริงๆอ่ะมันจะต้องมีการลงทะเบียนสมาร์ทโฟนอะไรด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยระบบเนี้ยรถทดสอบคันนี้เดือนยังไม่สามารถเล่นได้ เดี๋ยวถ้าเล่นได้เมื่อไหร่เนี่ยเดือนจะรีบนำมาให้ทุกๆคนได้ดูกันเลยค่ะ พวงมาลัยรถคันนี้นะคะ มันก็ปรับได้หลายทิศทางเห็นไหม ยืดหดขึ้นลงนะคะได้หมดเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยบนพวงมาลัยเนี่ยนอกจากเราจะควบคุมระบบต่างๆได้แล้วเนี่ยมันก็จะยังมีในส่วนของตัว Cruise Control นะคะ Cruise Control เนี่ยก็อยู่บนพวงมาลัยใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยนะคะก็คือจะเป็นตัว Paddle Shift ค่ะไว้สำหรับขึ้นลงนะคะ เปลี่ยนเกียร์ต่างๆนานานะคะ แล้วก็พวงมาลัยรถคันนี้เนี่ยมันจะเป็นพวงมาลัยแบบ D shape ด้วยกันนะคะ คือเดือนชอบนะพวงมาลัยแบบนี้เดือนรู้สึกว่ามันจะทำให้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ระหว่างพวงมาลัยกับขาเราอ่ะมันเหลือเยอะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพวงมาลัยแบบตัดนั่นเองนะคะอ่ะพอนอกจากพวงมาลัยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูแผงประตูกันต่อเลยดีกว่านะคะ แผงประตูเนี่ยเบาะคันนี้นะคะ มันเป็นเบาะปรับไฟฟ้าเนาะสำหรับในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ แล้วมันก็จะมี Memory Seat ทั้งหมด สาม ตำแหน่งด้วยกันให้มาเยอะมากๆเลยนะคะ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของล็อกรถปลดล็อกนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับที่เปิดประตูนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการควบคุมกระจกต่างๆ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดือนว่าอันเนี้ยเออมันมันออกแบบมาดีนะ การเปิดรถอะเห็นปะคือมันอยู่ใกล้กันนะเห็นไหม เดินเปิดปุ๊บแล้วแบบดึงมาปิดได้อะเออมันมันก็เพิ่มความสะดวกสบายเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ มี Memory Seat ให้ สาม ตำแหน่ง สาม ตำแหน่งเลยนะ เพราะว่าที่เดินเคยขับ Mercedes-Benz ต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าจะมี Memory Seat มาให้เพียงแค่ สอง ตำแหน่งเท่านั้นนะคะ อันนี้มีมาให้ สาม ตำแหน่งแล้วก็เนี่ยมันก็ปรับสูง สูงจะเอาสูงแค่ไหนอะสูงได้เยอะมากนะคะ หรือว่าปรับต่ำคือเดือนเป็นคนชอบรถแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ ก็คือจะชอบนั่งต่ำๆนะคะอ้าวข้างหลัง นะคะ ปรับได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ข้างๆเบาะเนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวดันหลังมาให้อีกนะคะ หูปรับได้เยอะมากๆเลยนะเนี่ย ในส่วนของฝั่งด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของระบบไฟต่างๆนะคะ คุณจะตั้งออโต้ให้เปิดไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับ สูงต่ำของไฟนั่นเองค่ะ ควบคุมตรงนี้ทั้งหมดเลย ในส่วนของปุ่มสตาร์ทนี่มันก็จะซ่อนอยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ มันก็จะเป็นในส่วนของตัวระบบ idling stop ค่ะ เปิดปิดได้นะคะ ข้างล่างเนี่ยจะต่อมาเป็นแผงแอร์นะคะ แผงแอร์สามตัว ซึ่งเดือนรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันสวยมากๆเลย แผงแอร์นะคะเนี่ยแบบหมุนปิดแอร์อะไรได้แล้วแบบให้มาจุใจเลยอะให้มาสามตัวเลยนะคะ ถัดลงมาค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวควบคุมแอร์ต่างๆนะคะ เป็นระบบกด นี่ก็ใช้งานง่ายเหมือนกันเนาะเนี่ยกดกดเอาไปว่าคุณจะตั้งอะไรเป็นแอร์ auto นะคะ เป็นแอร์ให้อากาศข้างนอกเข้าหรือเปล่า ให้เป่าทางไหนบ้างนะคะ แล้วก็เป็นการปรับอุณหภูมิ แต่ว่าที่สังเกตเห็นเลยเนี่ยก็คือปรับอุณหภูมิเนี่ยมันจะปรับได้แค่ตัวเดียวอะค่ะ ก็คือไม่ได้มีการแยกอิสระซ้ายขวา ถัดลงมาจากแผงแอร์นะคะ ก็คือจะเป็นช่องเก็บของ อันนี้มันสามารถเลื่อนปิดได้ด้วยนะ และถ้าเลื่อนเปิดไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเอาไว้วางของเล็กๆน้อยๆนะคะ เดินวางโทรศัพท์วางกุญแจรถเนาะ แล้วก็ช่องชาร์จเขาเนี่ยของ Mercedes-Benz นะคะ ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆนะ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี ซี หมดแล้วนะคะ ก็คือถ้าใครมี ยู เอส บี หัวใหญ่เนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำสองช่องนะคะ ถัดลงมาอีกก็เป็นตัว trackpad อย่างที่เดือนพูดไปนะคะ ซึ่งเดือนรู้สึกว่าแบบเออมันดีอะเนาะ มันมีตำแหน่งวางให้เราด้วยอะแบบมันทำให้เวลาเราควบคุมการใช้งานต่างๆอะมันใช้งานง่ายมากๆนะคะ ถัดลงมาอีกโอ้โหฟังก์ชันในรถมันเยอะมากนะคะ ก็คือจะเป็นช่องเก็บของนั่นเองนะคะ ช่องเก็บของเนี่ยก็จะมีที่ชาร์จ ยู เอส บี ซี อีกอันนึงมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นที่วางแขนเท้าแขนแบบนี้ อื้อหือสบายมากเลยอะ ในส่วนของ trackpad นะคะ ก็จะมีอ่าไล่ลงมาเลยเนาะ อันแรกเนี่ยที่เขียนว่า Dynamic นะคะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของการเลือกโหมดการขับขี่ของรถค่ะ ก็จะมีในส่วนของ Individual นะคะ มี Sport Comfort แล้วก็ Eco แต่ปกติที่เดินใช้เดินจะใช้เป็น Comfort นะคะ แบบ Standard มา แต่ Individual เนี่ยนะคะ ความพิเศษของมันคือคุณสามารถใช้เครื่องยนต์ Comfort เป็นพวงมาลัย Sport ก็ได้เห็นปะแล้วก็ในส่วนของระบบควบคุมปรับเป็น Comfort ก็ได้นะคะ คือ Individual เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของให้เราปรับได้เองเลยอะว่าเออเราชอบโหมดแบบไหนแบบไหนนะคะ อันเนี้ยก็สามารถปรับได้จาก trackpad ตรงนี้นะคะ ง่ายดายมากๆ ถัดมาอีกตัวหนึ่งค่ะ จะเป็นในส่วนของตัวระบบช่วยจอดรถนั่นเองอุ้ย รถแบบ Mercedes-Benz A-Class มีระบบช่วยจอดรถให้ด้วยนะ ถัดลงมานะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของเข้าถึงในเรื่องของระบบตัวช่วยในการขับขี่ของรถต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อี เอส พี เป็นระบบช่วยเหลือ เป็นพวกไฟส่องสว่างในรถ เป็นอะไรต่างๆ แบบโหเยอะมาก อัน อันนี้มี Ambient Light ด้วยนะคะ Ambient Light สวยมากๆเลยในตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็เลือกได้หลายเฉดสีมากๆ เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นเพิ่มลดเสียงนั่นเองนะคะ เพิ่มลดเสียงก็เพิ่มจากตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มที่พวงมาลัยได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วถ้าอยากจะเปิดแผนที่ก็ง่ายเช่นเดียวกันกดได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาเลือกจากหน้าจอแค่กดปุ่มนี้แผนที่ก็ขึ้นมาโดยทันทีนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการเข้าถึงสื่อมีเดียต่างๆนะคะ เราจะให้เป็นวิทยุ เป็นบลูทูธ เป็น ยู เอส บี หรืออะไรเนี่ยก็กดจากปุ่มนี้ปุ่มเดียวได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของโทรศัพท์ค่ะอ่าเราเชื่อมต่อกับมือถือเรียบร้อยแล้วเนาะ มันก็จะมีรายชื่อผู้ติดต่อของเราขึ้นมาเลยเห็นไหม โหแบบง่ายอ่ะ ใช้งานง่ายมาก ในส่วนของตัวเบาะนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น เอ เอ็ม จี นะคะ ตัววัสดุที่หุ้มเบาะเนี่ยก็จะไม่เหมือนกับรุ่น Progressive นะคะ ถ้าเป็นรุ่น เอ เอ็ม จี นะคะอ่าในส่วนของตัวหนังเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังแบบ Artico นะคะ ในส่วนของผ้านะคะที่หุ้มเนี่ยมันจะเป็นผ้า Dynamica Microfiber นั่นเอง โหยาวจังเลย แต่ว่าผ้าตรงเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งนะ คือหนึ่งเลยเนี่ยเมื่อเราขึ้นรถมาค่ะ ผ้ามันจะไม่ค่อยอมความร้อนนะ แบบพอขึ้นมารู้สึกว่านั่งแล้วมันเย็นสบายนะคะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผ้าตัวเนี้ยนะคะ มันมันค่อนข้างฝืดอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าเวลาเดินขับรถเร็วๆ แล้วเดินเข้าโค้งแบบอย่างเงี้ย ตัวผ้ามันจะแบบถูกับเบาะเราอะแรงเสียดสีมันค่อนข้างเยอะนะคะ มันทำให้เราแบบไม่หกคะเมนไปแบบเนี้ยนอกจากระบบของ Mercedes Me แล้วนะคะ รถยนต์ Mercedes-Benz เนี่ยมันจะสามารถใช้การสั่งงานด้วยเสียงด้วยค่ะ เพียงแค่คุณพูดว่า Hey Mercedes นะคะ เดี๋ยวเดินมาลองดูกันนะคะ Hi Mercedes
What can I do for you?
Call
Who would you like to call?
Name
Please say the name.
Bon
I have found multiple results. Please select one of the displayed phone numbers.
อ่าเป็นไง อย่างที่บอกไปค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการสั่งงานด้วยเสียงของ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เนี่ยมันสามารถสั่งได้หลายคำสั่งนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่โทรออกนะ มันยังสามารถแบบเปลี่ยนเพลง เปลี่ยนคลื่นวิทยุ หรือการปรับอุณหภูมิ หรือการให้เขาส่ง navigation มาให้นะคะโอ้โหทำได้เยอะเลยแหละ มาดูในส่วนของเบาะท้ายกันบ้างนะคะ อันนี้คือท่านั่งที่เดือนนั่งไว้นะคะ เราก็พอเดินมานั่งด้านท้ายปุ๊บเนี่ย อ่าในส่วนของ ก็พอดีแหละ <laughs> ก็คือก็เข่าชนนั่นแหละ คือในส่วนของห้องโดยสารรถคันนี้ค่ะเดินรู้สึกว่ามันไม่ได้กว้างมากนะคะ เพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันไปเยอะซะด้านหลังมากกว่าที่มันเป็นในส่วนของที่เก็บของนะคะ แต่ว่าท่านั่งอ่ะ เอาจริงๆ ถ้าคนแบบไม่ได้สูงมากแบบเดือนเนี่ยมานั่งมันมันก็สบายอยู่นะ เพราะว่าท่านั่งเนี่ยมันจะค่อนข้างลาดลงไปนะคะ แล้วก็ช่วง headroom เนี่ยสั้นไปนิดนึงนะคะ คือช่วง headroom มันค่อนข้างเตี้ยไปหน่อยเนาะ เพราะว่าเดือนเป็นคนตัวสูงนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบสูงๆอ่ะไปนั่งข้างหน้าเถอะ ไอ้ข้างหลังเนี่ยไว้ให้คนตัวเล็กๆนั่งเนี่ยน่าจะสบายกว่านะคะ แล้วก็จะมีอ่ามีที่เท้าแขนมาให้นะคะ แล้วก็มีช่องเก็บ แก้วน้ำตรงนี้ นะคะ ในส่วนของเบาะหลังนะคะ ก็จะมีช่องวางของเล็กๆตรงนี้ให้ด้วยนะคะ อีกทั้งเนี่ยนี่เปิดมานะคะ ก็จะมีช่องชาร์จนะคะ เป็น ยู เอส บี ซี เหมือนกันขนาด ห้า โวลต์มาให้ สอง ช่องด้วยกันนะคะ และที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ที่เดือนไม่ค่อยเจอในรถเก๋งซีดานนะคะ ก็คือเบาะหลังของรถคันนี้มันพับได้ด้วยนะคะ ในส่วนของการพับเนี่ยจะเป็นการพับแบบ สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ นั่นเองค่ะ สำหรับในเรื่องการขับขี่นะคะของ Mercedes-Benz A สองร้อย เนี่ย คันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตร สี่ สูบนะคะ แล้วก็มีเทอร์โบมาให้ด้วย คือเครื่องมันเล็กมากนะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยให้กำลังแรงม้านะคะถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะคะ อีกทั้งแรงบิดเนี่ยมาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ถึง สี่พัน รอบต่อนาทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อฟังดูแล้วอ่ะคือถึงเครื่องมันจะเล็กก็จริงค่ะ แต่ว่ากำลังแรงม้าและแรงบิดเนี่ยให้มาเยอะมาก เยอะจนพอเดือนขับอ่ะแล้วแบบ เฮ้ยนี่มันเครื่อง สองพัน หรือเปล่านะคะ คือ feel ใกล้เคียงกับรถเครื่อง สองพัน เลยค่ะ อีกทั้งรถคันนี้นะคะ ในเรื่องของเกียร์เนี่ยเขาก็ให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดด้วยกันนะคะ แล้วเกียร์ เจ็ด สปีด อันนี้เนี่ยนะ เมื่อพอเดือนลองได้มาขับในส่วนของการขับขี่นอกเมืองอะค่ะ เกียร์เนี่ยเขาจะใช้อยู่ที่แค่เกียร์ หก เกียร์ เจ็ด เท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าเป็นช่วงเดือนเร่งแซงเนี่ยเดินกดคันเร่งไปมันก็จะลงมาที่เกียร์ หก คือเหมือนกับเกียร์เขาจะใช้เป็นเกียร์แบบเกียร์สูงๆอยู่ตลอดนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้รถคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างประหยัดด้วยในการขับขี่นะคะ การขับขี่ในเมืองเนี่ยเดือนลองขับมาเนี่ยเดือนจับอัตราประหยัดได้อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ส่วนการขับขี่นอกเมืองค่ะที่เดินมาที่หาดสามร้อยยอดเนี่ยอัตราประหยัดเนี่ยอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ทั้งหมดนี้ทดสอบด้วยน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าค่ะ จากนั้นเนี่ยตอนแรกเลยอะที่เดือนรู้สึกว่ารถ Mercedes-Benz อะเออมันต้องกินน้ำมันมากแน่ๆเลยอะแต่ว่าคันนี้เนี่ยนะทั้งราคารถเนี่ยไม่ได้แพงมากแล้วก็อัตราประหยัดเขาเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ช่วงล่างของ Mercedes-Benz A สองร้อย นะคะ เดือนรู้สึกว่าช่วงล่างเขาเนี่ยค่อนข้างแข็งกว่าตัวอ่ะอย่างเดือนเนี่ยเคยขับตัว ซี สองสองศูนย์ ดี นะคะ เดือนรู้สึกว่าตัวนั้นเนี่ยช่วงล่างจะค่อนข้างนิ่มนวลกว่านี้ ตัว E-Class ก็เหมือนกัน E-Class เนี่ยก็นิ่มนวลกว่านี้ค่ะ แต่ว่าที่เดือนคิดว่าช่วงล่างคันนี้เนี่ยมันค่อนข้างแข็งเนี่ยมันจะเป็นเพราะว่าอ่าคันนี้เนี่ยนะคะจะให้ล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ มาพร้อมยางขนาด สองสองห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ ก็คือเขาเป็นยางสปอร์ตมาให้เลยยางแก้มเตี้ยด้วยนะคะ อีกทั้งในส่วนของตัวช่วงล่างของรถคันนี้มันก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะคะ ถ้าเทียบกับตัว Progressive นะคะ ดังนั้นเนี่ยเดนรู้สึกว่าถ้าอยากได้ช่วงล่างแบบนิ่มนวลสบายๆหน่อยเนี่ยอาจจะต้องไปมองเป็นตัว Progressive นะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยชอบชอบขับรถอ่ะเออถ้าเป็นคนชอบขับรถแล้วรู้สึกว่าเราชอบช่วงล่างแบบแข็งหน่อยๆนึงอ่ะเพื่อเพิ่มความมั่นคงเวลาเราขับขี่เนี่ยน่าจะถูกใจรถ Mercedes-Benz a200 AMG มากกว่าค่ะ โหมดการขับขี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ รถคันนี้เนี่ยจะมีโหมดการขับขี่เนี่ยสามโหมดหลักๆด้วยกัน ก็จะมี Eco มี Comfort แล้วก็ Sport นะคะสำหรับโหมด Comfort เนี่ยที่เดินขับทั่วๆไปเดินจะใช้เป็นโหมด Comfort อยู่แล้วนะคะ ก็คือขับแบบ easy easy อ่ะเออแบบไม่ได้รีบร้อนจะไปไหนไม่ได้จะเร่งแซงอะไรหวดอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็ใช้เป็นแค่โหมด Comfort ก็พอนะคะ แต่ถ้าเป็นโหมด Sport เนี่ยเมื่อกี้เดินลองกดเล่นโหมดสปอร์ตดูเนี่ยคือโหมดสปอร์ตเนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ยแน่นอนค่ะ ตัวรอบเครื่องเนี่ยมันก็จะขึ้นมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตัวคันเร่งเนี่ยมันอารมณ์เหมือนแบบเออรถมันจะพร้อมพุ่งตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามันเป็นโหมดสปอร์ตนั่นเอง แต่ จริงๆอ่ะเดือนรู้สึกว่าถ้าผู้หญิงขับอะค่ะ แค่ตัวโหมด Comfort ก็พอเนาะไม่ต้องกังวลว่าเวลาเร่งแซงมันจะเร่งไม่พ้นนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าทั้งแรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แล้วก็แรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยแค่โหมด Comfort แล้วก็ใช้แค่การเร่งแซงเนี่ยมันก็เพียงพอแล้ว ถ้าเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยอาจจะถูกใจหนุ่มๆมากกว่าค่ะ ในส่วนของตัว ภายในของรถอื่นๆเนี่ยนะคะ อันแรกเนี่ยที่เดนรู้สึกว่าขึ้นมาแล้วเอ๊ะค่อนข้างประหลาดใจก็คือตัวหน้าจอของเขาที่เป็นตัวมาตรวัดความเร็วกับตัวรอบเครื่องเนี่ย คือตัวมาตรวัดความเร็วเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้าย แต่ตัวรอบเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ด้านขวา เออ ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ตอนแรกเนี่ยขึ้นมาแล้วเดินรู้สึกเลยว่าพวงมาลัยมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า เพราะว่ารถมันเล็กนะคะ แต่ว่าพอมาขับจริงๆเนี่ย เออ เรากลับชอบพวงมาลัยที่มันใหญ่แบบนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า คือเนี่ยมันมันแบบเออเราจับได้แบบหลายตำแหน่งเยอะแยะมากมายนะคะ อีกทั้งในส่วนของตัววัสดุที่หุ้มหนังพวงมาลัยตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นวัสดุพิเศษนะคะ จะเป็นหนังแนปป้าจะรู้สึกว่าพอผิวสัมผัสเนี่ยมัน มันไม่ร้อนอ่ะเออมันสบายอ่ะมันจับแล้วแบบมันลื่นๆแบบเนี้ยแล้วก็น้ำหนักของพวงมาลัยค่ะเดือนรู้สึกว่าเขาเขาเซ็ตน้ำหนักมาได้ดีอ่ะเออปกติเนี่ยเดือนเคยขับเราก็จะเจอรถที่แบบไอ้พวงมาลัยมันเบาไปพวงมาลัยมันแบบโอ๊ยเราหักแล้วมันไม่ไปสักทีมันมีหน่วงๆอยู่นะคะแต่รถคันนี้เนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเรียกได้ว่าตอบสนองได้ดีมากๆเลยทีเดียวคือหักปุ๊บไปปั๊บแบบเนี้ย เห็นปะคือแบบเฮ้ยมันตอบสนองได้ดีมากๆนะคะดังนั้นเนี่ยใครที่เป็นกังวลว่าเอ้ยพวงมาลัยมันหนักไปหรือเปล่ารถยุโรปอะไรแบบนี้แต่อันเนี้ยพอมาขับดูแล้วเนี่ยเดือนว่าน้ำหนักพวงมาลัยแบบเนี้ยถูกใจสาวๆแน่นอนค่ะ บทสรุปสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz A สองร้อย นะคะ จริงๆ แล้วเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเก้า เนี่ยรถคันนี้เคยมีการจำหน่ายแล้วนะคะ ก็คือเป็นรุ่นแรกเลยเนี่ย แต่ว่าเป็นการนำเข้านะคะ ราคาอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท แต่ว่าอย่างที่บอกไปค่ะว่า a สองร้อย นะตอนนี้มีการผลิตแล้วก็ประกอบในประเทศไทยแล้วนะคะ ราคาเนี่ยลงมาเหลือเพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น คือราคาเนี่ยลงมา สามแสน กว่าบาทอะเออลงมาเยอะมากๆเลยนะ มันเลยทำให้แบบเราอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะเวลาเราขับไปไหนมาไหนเนี่ยมันก็แบบเอออาจจะแบบดูดีกว่านะคะ ในราคารถที่ใกล้เคียงกับรถญี่ปุ่นตัวท็อปๆละกัน แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยอย่างที่เดือนได้เกริ่นไปค่ะว่า ในเรื่องของฟังก์ชันการขับขี่เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ครบครันนะคะ อย่างเช่นมันไม่มี Adaptive Cruise Control ไม่มี Lane Keeping ไม่มี Blind Spot นะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะเรื่องพวกนี้ถ้าเราใช้รถเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วอ่ะไอ้ระบบพวกนี้ถึงมีมาให้เราก็ไปปิดมันถูกปะล่ะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครกำลังมองหารถยนต์คันเล็กเอาไว้ขับในเมืองก็สะดวกขับออกนอกเมืองก็ประหยัดเนี่ยอย่าลืมนะคะ พิจารณา Mercedes-Benz A สองร้อย คันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe ไว้ด้วยนะคะ ครั้งหน้า Girl Gone Drive จะเอารถอะไรที่ถูกใจสาวๆมารีวิวอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ